สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็มารีวิวในส่วนของรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะคะคันไม่ใช่ขอประทานอภัยผิดรุ่นนะคะพี่ๆค่ะกับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะคันนี้เป็นตัวมิดนะพี่ๆเนาะใช้งานได้ สอง ระบบนะคะ ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันเลยเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับค่าตัวเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ออกรถได้เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะพี่ๆขาฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะ ได้ใช้งาน สอง ระบบนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ได้ในส่วนของเครื่อง พันแปดร้อย ไปใช้งานด้วย และที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากได้รถสักหนึ่งคันใช้งานได้เลยยาวๆนะพี่ๆนะ น้องบินแนะนำเลยว่าเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ภายในกว้างดีไซน์สวยนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้งานได้ทนมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยค่ะนะคะ แอดไลน์มาได้ สอบถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดก่อนได้ ยังไม่ตัดสินใจซื้อก็ไม่ว่านะคะ คันนี้ถ้าฟรีดาวน์จะเต็มก็จะผ่อนอยู่ประมาณสักเดือนละ หนึ่งหมื่น นะคะพี่ๆอ่ะมาดูในส่วนของ detail ตัวรถกันดีกว่านะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าค่ะ คันนี้เป็นโฉมหน้าแบบ T-shape นะคะ จะเป็นหน้าใหม่และมาพร้อมกับตัว body รถนะคะ โครงสร้างรถจะเป็นสีขาว ขาวเดิมโรงงานนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นขาวมุกด้วยนะคะ ถ้าซื้อป้ายแดงก็จะต้องเพิ่มเงินนะพี่ๆเนาะ เป็นสีพิเศษนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะ โลโก้โตโยต้าก็จะมีเป็นตัดสลับสีน้ำเงินมาแสดงให้เห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของรถไฮบริดนั่นเองดวงไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะคะ พี่ๆขาแต่งคาดสีน้ำเงินมาด้วยให้เช่นกันด้านล่างนะคะ สามารถไปเติมในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะ ในส่วนของช่องระบายอากาศก็รอยแตกรอยร้าวอะไรไม่มีให้เห็นเนาะ สภาพตัวรถ warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนให้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ warranty ในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะอ่ะพามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ยางคันนี้นะพี่ๆนะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ จะได้ไปในส่วนของเอ่อยางทันเดอร์นะพี่ๆเนาะทันเดอร์นะคะเออในส่วนของยางนะคะ เป็นยางปีใหม่นะพี่ๆนะ ก็สามารถใช้งานได้เลยยาวๆล้อแม็กแท้เดิมนะคะ เป็นแม็กอลลอยของ Toyota ซุ้มล้อคลิปล็อกต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านข้างตัวรถก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ไฮบริดเป็นตัวอักษรนูนขึ้นมาให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ดีไซน์สีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ขาวมุกตัดสลับสีดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยเลยนะคะ แต่งคาดโครเมียมมาให้ตรงด้านบนกระจกเนาะทั้งสี่บานเลยค่ะ คันนี้ในส่วนของมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบ smart keyless เช่นเคย และในส่วนของ Toyota Auto Alarm นะคะ หรือระบบสัญญาณเตือนการขโมยมีให้เช่นกัน กระจกนะคะ สัญลักษณ์ Toyota ตราปั๊มมอกยังอยู่เลยค่ะพี่ๆดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูเลยสภาพสวยนะคะ ดีไซน์กับวัสดุ soft touch นะคะ นิ่มมือมากๆตัดสลับหนังสังเคราะห์นะครับ นี่ในส่วนของมือจับนะคะ แต่งค่าสีเทามาให้เป็นวัสดุ piano black นะคะพี่ๆค่ะ อ่ะดูในส่วนของโครงสร้างกันสักหน่อยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างอย่างที่บอกว่าร้าน warranty ให้เนาะชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีนะคะ นี่เลย อ่ะนี่ ดูในส่วนของอาร์คนะคะ แผงประตูกันก่อนกลมคมชัดสภาพสวยนะคะ รอยบิดเบี้ยวโค้งงอไม่มีค่ะ อาร์คแท้เดิมโรงงานขอบยางสภาพสวยๆ ไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดน็อตเดิมโรงงานนะคะ เฉดสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะพี่ๆมาดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ เริ่มกันที่คอนโทรลด้านหน้านะ คอนโทรลด้านหน้าจะดีไซน์เป็นสีดำด้านนะคะพี่ๆเป็นวัสดุ soft touch เช่นกันนี่นิ่มมือมากๆนะคะ หน้าจอคันนี้จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะพี่ๆ pop-up เนาะ การสตาร์ทนะคะสตาร์ทโดยปุ่ม push start แล้วบอกเลยว่าเครื่องเงียบมากนะคะ เครื่องเงียบเงียบ เพราะใช้ในส่วนของระบบไฮบริดก่อนนะคะก่อนจะเป็นน้ำมันเนาะพี่ๆเนาะ หน้าจอก็ pop-up touch screen ใหญ่มากค่ะพี่ๆขา นี่ สัมผัสลื่นไหลปกตินะคะ นี่เลย นะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของแอร์ค่ะ เป็นแอร์ออโต้เช่นกันนะ แล้วก็ในส่วนของหัวเกียร์นะคะพี่ๆค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีรอยถลงถลอกให้เห็น เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าเกียร์ค่ะ จะมีในส่วนของปุ่ม อี วี นะคะ ปุ่มควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไหล แล้วก็ปุ่ม Drive Mode มาให้ด้วยเรียบร้อย นะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะคะ สามารถรับสายวางสายสั่งการผ่านเสียงได้ปกติค่ะพี่ๆคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะ กระจังด้านหน้า เอ่อ ที่บังแดดนะคะพี่ๆค่ะ กระจกนี่ มีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเพดานใช้งานได้ปกติเนาะ นี่มีในส่วนของกระจกและไฟส่องสว่างให้ทั้งฝั่งคนขับคนนั่งข้าง แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องหน้านะคะ เดี๋ยวก่อนออกรถจะติดตั้งให้นะพี่ๆ นี่เลย นะคะ เนี่ยเครื่องเงียบมากอะ่ะ ฟังไม่ออกเลยว่าตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะพี่ ในส่วนของเบาะกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของเบาะเนาะฝั่งเบาะคนขับจะปรับไฟฟ้านะคะ นี่เลย ก็สามารถใช้งานได้ปกติเช่นกัน นะคะ เนาะเบาะใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันอะไรต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ แผงประตูก็ดีไซน์ soft touch เหมือนกัน เพิ่มในส่วนของล็อกเด็กมานะคะ ก็ไม่สามารถเปิดจากด้านในได้นะ ถ้าเราเอาตัวนี้ลงนะคะพี่ๆค่ะ ก็เหมาะแก่การที่บ้านไหนมีลูกเล็กนะคะ มีเด็กๆอยู่ เผื่อน้องๆนะคะ เกิดมือซนเปิดประตูเองนะคะ ก็ปุ่มนี้ช่วยได้ ดูในส่วนของ เบาะด้านหลังนะ ห้องผู้โดยสารนะคะ มีหัวหมอนสามใบค่ะพี่ๆค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะคันนี้ การเดินตะเข็บด้ายจะเดินด้วยสีขาวเนาะ เบาะก็จะมีรูระบายอากาศนั่งสบายเบาะใหญ่ ภายในคือให้มากว้างมาก คือสามารถนั่งได้นะคะ เข่าไม่ชนกับเบาะด้านหน้าเลย ในส่วนของหลังเบาะคนขับคนนั่งข้างก็จะมีเป็นกระเป๋าจิงโจ้มาให้เนาะ แอร์ด้านหลังมีให้เรียบร้อยค่ะ เบาะหลังมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำจะอยู่ตรงพนักพิงมือตรงกลางนะคะพี่ๆนี่เลย นะคะ อ่ะไปดูในส่วนของบั้นท้ายตัวรถกันต่อนะคะ ในส่วนของบั้นท้ายตัวรถดีไซน์แบบใหม่เป็นบั้นท้ายแบบตัดนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้สองจุด เนาะไฟท้ายดีไซน์แบบใหม่ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ สัญลักษณ์ Toyota Corolla Altis Hybrid นะคะ มีมาให้ เปิดฝาท้ายได้จากด้านนอกเลยนะคะ จะอยู่ตรงขวามือ เนาะ ห้องเก็บสัมภาระถือว่าให้มากว้างเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่สามารถใส่ถุงก๊อฟได้ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะ พวกเอ่อในส่วนของยางสแปร์บล็อกแม่แรงเครื่องมือประแจต่างๆ มีมาให้เรียบร้อยยาแนวเดิม อาร์คเดิมๆนะคะ ทุกจุดเลย รูกลมคมชัดนะคะ อาร์คสวยคมเนาะพี่ๆเนาะ แผงกันความร้อนสภาพสวยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Mid Hybrid นะคะ Mid เป็นตัวรองท็อปนะพี่ๆเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาหาน้องบินได้เลย ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะพี่ๆค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดต่างๆ สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ค่ะ โทรได้ แอดไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ จัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์แต่เต็มใช้เงินออกรถ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักมาหาน้องบินได้เลย มีในส่วนของบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้ถึงที่ด้วยนะคะ หากใครสนใจแล้วนะคะ น้องบีนพร้อมอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องบีนก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคยค่ะ คลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะอ่ะน้องบีนลืมแจ้งไปนะคะสำหรับใครที่จองและออกรถภายในเดือนนี้ น้องบีนมีในส่วนของส่วนลดให้สูงสุดถึงมูลค่า ห้าพัน บาทเลยค่ะพี่ๆค่ะรับไปฟรีๆเลยนะ สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้แล้วนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทยคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะบ๊ายบาย